ลองดูนะ แปลงร่างเป็น โอ้ สวัสดีครับวัยรุ่นชเวดากองยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งครับวันนี้มารายการอะไร ความลับใน GTA V ที่ยังไม่มีใครรู้ อี พี ที่สี่ครับผม ท่านผู้ชมครับ อี พี ที่สี่นะครับความลับใน gtav ที่ยังไม่มีใครรู้นั้นจะเป็นจุดเหมือนเดิมเลยฮะจุดที่จะเป็นใครโทรมาวะ ฮัลโหล
จะประกาศผลแล้วนะคะ กดหนึ่งเลยค่ะ คุณเป็นผู้โชคดีได้สิทธิ์ทดลองใช้บริการ
กูถามจริงๆอ่ะอันนี้สงสัยคนดูไม่รู้เป็นเหมือนกันเปล่ามันจะต้องมีไอ้พวกแบบว่า call center อะไรอย่างคอยโทรมาตลอดว่าสวัสดีค่ะคุณผู้โชคดียินดีด้วยค่ะคุณผู้โชคดีแต่แล้วมันโทรมาถูกเวลาด้วยนะหมายถึงว่ากูอัดคลิปพอดีมาวู้น่ารำคาญเลยพวกนี้มีวิธีปิดไหมเนี่ยท่านผู้ชมครับมาใน อี พี ที่สี่นะฮะ อี พี นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นจุดลับที่เหมือน อี พี แรกเลยนะฮะว่าแต่ละจุดนั้นจะแปลงร่างเป็นอะไรบ้างนะฮะจุดที่หนึ่งแปลงร่างเป็นปลาเป็นหมาเป็นไก่นะฮะว่าจะแปลงร่างเป็นอะไรบ้างได้บ้างและมันมีอยู่จริงหรือไม่นะฮะที่ตามที่น้องๆบอกมาบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นการกินแล้วแบบว่ามันเหมือนพวกตะบองเพชรที่แบบกินแล้วประสาทหลอนนะไม่คิดว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่อะไรไปเรื่อยนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้มาขอบคุณข้อมูลที่คนดูคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมเอาล่ะผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันก่อนที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะครับผมถ้าใครกดแชร์คลิปนี้ให้ก็ขอบพระคุณขอให้หน้าตาดีหน้าตาหล่อเหมือนมาริโอหน้าตาสวยเหมือนยาย่า ถ้าเพื่อนๆของคนดูคนไหนนะฮะยังไม่รู้นะฮะความลับที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของทุกคนได้ดูด้วยนะฮะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีจุดลับแบบนี้จริงๆนะฮะเอาท่านผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วว่าวันนี้จะมีจุดไหนมั่งไปรับชมพร้อมๆกันครับผมอ่าอ๋อนี่แปลงร่างเป็นไก่นะฮะ มันอยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงแถวภูเขาเหรอจุดนี้อ่ะฮะ ปุ๊บ landing hall ลง แล้วมันก็อยู่ตรง นี่โอ้ยจุดมันเนียนมากเลยนะ กินเข้าไปป๊าบแปลงร่างแล้วก็จะกลายเป็นไก่ โอเค ขอให้มันเป็นไก่นะอย่าเอาแบบ อี พี หนึ่งนะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไก่หัวทิ่ม <laughs> อ้าวเดี๋ยวลองไปทำดูนะครับเป็นไก่จริงหรือเปล่าผมว่าน่าจะแถวๆนี้ท่านผู้ชมว่าถูกจุดไหมผมว่าน่าจะประมาณแถวๆเนี้ยฮะเดี๋ยวลองลองจอดดูก่อนนะผมจำได้มีตรงโขดหินเอ๊ะเหมือนจะเห็นแล้วเหมือนจะเห็นละ ใช่ฮะมาถูกจุดครับ โอเค ไหนลองดูกันนะฮะว่าจริงหรือไม่จริงอ่ามีครับแสดงว่าถูกจุดฮะ ลองกินครับผมสกายล่างเป็นอะไรครับเนี่ย เอาละ เฮ้ยมีเสียงด้วย ลองดูนะ แปลงร่างเป็น โอ้ ตรงสเปคครับท่านผู้ช
Oh.
ม
Oh, wait. Man, you gotta be shitting me.
รอบนี้เป็นไก่ครับว้าไก่ไก่ไก่หัวทิ่ม
Gotta be joking. I reincarnated as a damn chicken?
<laughs> โอเคได้ ชิคกี้
Now that's a joke.
ตอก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 
I ain't laughing.
ชิคจะบินเห รอ
I'm begging, but I ain't laughing. If I shit an egg, I swear I'll kill somebody.
โอเค
Peck all their eyes out or some shit.
ถ้าคลิกมันจะ บิน โอเคไหนลองบินสินี่มันมันมันบินหรือมันขาดวะตกได้ไหมกระโดดดิ ไปบินดิ บินไปเลยไก่มึงต้องบินได้ดิท่านผู้ชมฮะเป็นไก่จริงๆนะ ไป อ่ะ ไก่ตกหินตายท่านผู้ชม อ่ะยังบิน <laughs> ยังบินไม่เลิกยังบินไม่เลิกโกกำลังบินมันเลย โอ้กลับมาแล้ววะ โอเคครับตรงนี้มีจริงนะครับเป็นไก่ตรงสเปคทุกอย่างนะครับผมแต่มันเหมือนทำอะไรได้ไม่เยอะครับเมื่อกี้ถลายลงเขาตายเลยฮะโอเคฮะใครที่อยากลองเป็นไก่ไปหาจุดนี้ดูนะครับผมไปจุดที่สองกันต่อครับโอ้นี่โอเคปริมณฑลมาหน่อยเป็นหมาอะไรอ่ะโอ้มันกัดคนเมาด้วยเฮ้ย อ๋อมันอยู่แถวบ้านพวกเทเวอร์อ่ะ นะครับผม อืมเป็นจุดแบบชนบทละออกมาจากเมืองโรสโตนละขยับมาหน่อยนึง โอเค อ๋อหอ อ่ะฮะ กินตรงนี้มันจะอยู่แถวแถวแบบว่ารถบ้านอะไรพวกนี้นะบ้านรถบ้านเก่าๆอืมโอเคนี่ไม่รู้หมาพันธุ์อะไรนะขนเยอะมากนะฮะแปลงร่างเป็นหมาใครอยากแปลงร่างเป็นหมาก็จุดนี้ลองทำดูฮะจุดต่อไปนะที่กลายร่างเป็นหมาหมู่บ้านจะอยู่ใกล้ๆกังหันลมครับดูไม่ยากนะฮะ อยู่ใกล้กังหันลมนะฮะในแมปอยู่นี้ก็จะเป็นจุดที่แบบว่า งงๆตรงนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวลองไปหาดูฮะผมเจอละจะดูจริงเปล่าอ้าวไปยิงปืนอีกแล้วก็วิ่งกระจุยอะ นะอ่ะลงจอดก่อนนะ อืมมันให้ปีนรั้วเข้าไป โอเคโอเคผมจะเจอแล้วฮะโอ้โหมีรถจอดให้ด้วยเฮ้ย อืมแถวไหนนะ อ๋อ นี่เปล่าให้ปีนรั้วนี้เข้าไปใช่ไหมโอ้มีคนยืนอยู่ อ๋อนี่ไงฮะเจอแล้วโอเค มา ลองกินดูฮะ เป็นหมาใช่ไหมหมาขนยาวๆอ่ะลองดูฮะ
Oh, oh,
เฮ้ย
oh, shit.
เป็นหมาป่า
Shit.
มันไม่ใช่หมาขนยาวๆนะผู้ชมแต่เป็น หมาป่า
What's going on, Franklin?
เฮ้ยมันวิ่งหนีแล้วว่ะมันกลัวแล้ว ว่ะ
Thought I would.
ท่านผู้ชมพวกนี้มันกลัวหมาป่า
Yeah, but got hairy paws and a great howl.
แหม หมาป่ามาแล้ว
Yo?
หมาป่ามาแล้ว
So shit, I don't know.
จะวิ่งเร็วกว่าหมาป่าได้ไงน้องสาวไม่พี่กัดหน่อย แล้ว
What I'm trying to say here.
น้องสาวจะไปไหน จ๊ะ วิ่งเข้าป่าให้
Just shut up and enjoy the ride.
เสร็จพี่สิครับนี่กัดตูดไปหนึ่งทีอ้าวไม่ตายโอ้หอนด้วย นี่กัดตูดไม่ได้ฮะสุดแล้วมีจริงครับผมวันนี้แต่ไม่ได้เป็นหมาอย่างที่เขาว่านะแต่เป็นหมาป่าแทน นี่กัดตูด <laughs> กัดตูดไปหนึ่งทีไปไหนแล้วจ๊ะเฮ้ยไม่โดนไม่โดนน้องสาวจะไปไหนวิ่งมาไกลแล้วนะไอพี่กัดเลยเหอะ นี่ไงกัดเขาให้ยังไม่หยุดนี่ไง นี่ไงไม่หยุดเว้ย โอ้มันวิ่งหน้าดูอะมันกลัวหมาขนาดนั้นเลยวะ นี่ไงกัดไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย เออเรียบร้อยครับขย้ำในป่าตายครับผม <laughs> หมาป่าชั่วร้าย ป่ามาแล้วเฮ้ยจอดรถหน่อยอยากรู้หมาป่าขโมยรถได้ไหม จอดก่อนครับจอดก่อน วันนี้ขอขโมยรถหน่อย หมาอยากขับรถเป็นนะ อ่าขึ้นไม่ได้ฮะจอดก่อนครับจอดก่อน กัดรถแม่งเลยได้ไหม กัดนี่กัด กัดรถไม่ได้ปะ อ๋อ มีรถชนหมาตายครับอ้าวแล้วอยู่ใต้ท้องรถด้วย อ้าวไม่ลุกด้วยอ้าว โหต้องสไลด์ออกมา อ้าวชนอีกแล้วแล้วมึงคิดจะลงมาดูกูหน่อยเหรอ เออชนแล้วก็ชนเลยเว้ยดีอะแต่พาเอามาแล้วมาแล้วหายแล้วฮะ โอเค นี่ฮะคือการกินกินไอ้นั่นเข้าไปแล้วมันทำให้ประสาทหลอนนะฮะกลายเป็นหมาไปเรียบร้อยฮะ โอเคฮะจุดนี้มีจริงครับผมเป็น Easter egg จุดหนึ่งใครอยากลองมาเล่นก็ มาลองหากินอะไรกันดูแถวนี้นะครับผม มีจริงๆนะฮะจุดที่สี่ครับผมอยู่แถวสนามบินหรือเปล่าไม่น่าใช่นี่มันเอาฮอมาจอด อ๋ออยู่แถวเมืองเดิมเลยฮะแถวที่เดิมเลยใกล้ๆกัน อ่า ตรงนี้ มันอยู่ในพุ่มหญ้าเลยเหรออืม ปีนปั๊บมันก็จะแปลงร่างเป็น หมาสีดำนะฮะ ลองดูฮะว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าตรงจุดนี้อ่ามันอยู่ประมาณตรงนี้ครับท่านผู้ชมต้องเทียบในแผนที่ไล่จากบ่อน้ำขึ้นมานะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายสนามบินนะถ้าเทียบจากแมปเนี่ยนี่ในแมปนะครับนี่มันอยู่ประมาณตรงนี้ฮะมันมันบางคนอาจจะโดนบังไว้นะเพราะยังไม่เคยบินผ่านนะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายสนามบินบนนะฮะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะติ๊กไว้ใกล้ๆนะครับผมหาตรงสักพักหนึ่งผมมันยังไม่เปิดแมปผมก็เลยไม่เจอผมก็ว่ามันคล้ายๆใกล้ๆสนามบินนะฮะ ลองดูฮะประมาณจุดแถวนี้แหละ นะ โอเค อ๋อฮะ ใกล้ๆสนามบินนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะ เจอแล้วเจอแล้วลงก่อนฮะลงจอด แล้วทำไมของพวกนี้มันต้องมาอยู่จุดแถวๆนี้ด้วยวะไม่เข้าใจเนาะ <laughs> ไหนวะอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยวอยู่ตรงพุ่มไม้ เดี๋ยวนะเหมือนจะเจอแล้วไม่ได้อยู่ในพุ่มไม้ว่ะอันนี้ มันอยู่กลางนี่เหรอเฮ้ยมีหมูหนึ่งตัวด้วย เอาละฮะ เจอหมูกำลังกินหญ้าเลยไปกัดกับหมูได้ไหมฮะกาไปกัดกับหมูกูไปกัดกับหมาอะไรเงี้ย เอ้าแปลงร่างแป๊บ อ่า เป็นอะไรฮะ
What? Oh, no.
หมาสีดำว่ะ
Shit. You a retriever, you dumbass.
ตรงสเปคอยู่ครับผม
Don't worry.
โอเค
Won't stay this way.
หมูก็อยู่นี่
I trust me.
ฮะ
You won't.
ไปนะฮะหมากัดหมูก็เห็นไหม
You know.
หมากัดกับหมูอะหมา หมูวิ่งหนีวะเฮ้ย
Maybe this time it's permanent. Shit.
อุ้ยน่า รักเสียงมันน่ารักครับเป็นหมาสี
Well, I hope so.
ดำ อะ
I could just fetch shit for the rest of my life.
โอเค ถือว่าตรงสเปคครับงานนี้เป็นหมา สีดำ หมาขี่ฮอได้ไหมอะ หมาขี่ฮอได้ไหมวะ เนี่ยถ้าได้คงจะมันน่าดูนะฮะหมาขี่ฮอ โอ้โห แถวนี้มีคนให้กัดไหม เฮ้ยหนูว่ะนี่หมากัดหนูเรียบร้อยท่านผู้ชมหนูตายเลย แถวนี้หนูเยอะครับ แม่งสกปรกจัด <laughs> หนูเต็มไปหมดเลยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผู้ชมฮะจุดนี้มีหมาอยู่จริงนะฮะเป็นหมาสีดำตรงสเปคที่ในคลิปบอกเลยครับผมใครอยากแปลงร่างเป็นหมาดำไปจุดนี้นะครับผมไม่ยากครับอยู่ทางนู่นสนามบินนู่นตรงนู้นนะครับผม ไปลองแปลงร่างกันดูฮะวันนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ครับพอท่านผู้ชมมาสามจุดนะครับผมจุดลับใน gtav ที่ยังไม่มีใครรู้ อี พี ที่สี่มีสามจุดวันนี้ประมาณนี้ฮะใครอยากดู อี พี ที่ห้าคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปด้วยนะครับเพราะมันจะมีประมาณสัก สามสี่ จุดที่ผมไปเจอมานะครับผมว่ามันมีกายมีเป็นสิงโตด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่นี้เอาแค่สาม สาม สามจุดก่อนนะฮะอยากดูคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปด้วยนะครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ก็ไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆวันนี้ลาไปก่อนครับกับความลับใน gtav ที่ยังไม่มีใครรู้ อี พี ที่สี่ครับผม